สวัสดีค่ะ พบกับครัวบ้านนิชานันท์นะคะ วันนี้ครัวบ้านๆของเรานะคะคุณผู้ชม เป็นยังไงกันบ้างคะ อยู่บ้านอย่าลืมดูแลสุขภาพนะคะ วันนี้เราจะมาแกงส้มมะรุมกันนะคะ มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ มะรุมนะคะ อย่าลืมนะคะ อยู่บ้านไม่ได้ไปไหนนะคะ ทำอาหารกินเองนะคะ ดีต่อสุขภาพนะคะ ช่วงนี้ต้องบำรุงร่างกายหน่อยนะคะ เดี๋ยวจะกดกล้องลงสักนิดนะคะคุณผู้ชม เพื่อให้เห็นชัดๆนะคะ สักครู่นะคะ วันนี้เราแกงส้มมะรุมนะคะ แกงส้มมะรุมกับปลาทูนึ่งนะคะ การจะทำอาหารให้อร่อยนี้นะคะ วัสดุที่นำมานะคะคุณผู้ชม เราจะต้องสดใหม่นะคะ วันนี้มะรุมของเราใหม่นะคะ มองเห็นชัดยังคะ ในกระทะนี้นะคะ ในกระทะนี้ก็จะเป็นมะรุมนะคะ มะรุมวันนี้ 500 กรัมนะคะ เดี๋ยวเราจะให้เขาเดือดสัก2พุ่งนะคะ อันนี้ก็เป็นน้ำพริกนะคะ น้ำ3ถ้วยนะคะ กับพริกแกงนะคะเดี๋ยวพริกแกงเราจะสูตรพริกแกงเราจะใส่ไว้ใต้คลิปนะคะคุณผู้ชม อร่อยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวให้เดือดสักพุ่งหนึ่งนะคะ มะรุมนี้ถ้าท่านต้องการให้เปื่อยนะคะ คุณผู้ชมก็เคี่ยวไปสัก10นาทีนะคะ หรือ15นาทีก็ได้ค่ะ แต่ถ้าใครไม่ชอบเปื่อยก็เดือด2พุ่งก็ใช้ได้นะคะ อร่อยนะคะ กินแล้วสบายท้องค่ะ ปลาทูนึ่งของเรานะคะ ขณะที่รอน้ำเดือดนี้นะคะเราก็จะให้ดูปลาทูนึ่งนะคะ ปลาทูนึ่งวันนี้2ตัวนะคะ เราซื้อมาแล้วก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็มาแกะอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ใส่ลงไปค่ะ น้ำแกงของเราจะหวานมากนะคะ ปลาทูมีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ มะรุมกินแล้วสบายท้องดีนะคะ คุณผู้ชม ค่ะ เดี๋ยวรอให้เขาเดือดสักแป๊บหนึ่งนะคะ ขณะที่รอเราก็จะอธิบายไปเรื่อยๆนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวรอให้เดือด อันนี้ก็จะเป็นน้ำส้มมะขามของเรานะคะ เดี๋ยวสูตรการทำน้ำส้มมะขามนะคะ เราจะใส่ไว้ใต้คลิปเหมือนกันนะคะ และอันนี้ก็จะเป็นน้ำตาลนะคะ น้ำตาลปี๊บหอมๆของเรานะคะ เรามีขั้นตอนการทำนะคะ คุณผู้ชมสนใจนะคะ เข้าไปดูได้นะคะ ในครัวขนมนะคะ ครัวนิชานันท์นะ เป็นอาหารหวานนะคะ เราจะทำน้ำตาลปี๊บเนี่ยมีสูตรน้ำตาลปี๊บหอมๆนะคะ ทำกับข้าวแล้วจะหอมมากนะคะ คุณผู้ชม ลองติดตามเข้าไปดูนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นหัวหอมนะคะ หัวหอมนะคะ หัวหอมกินแก้ไขหวัดนะคะ 5 หัวนะคะ แล้วก็พริกค่ะ สัก2เม็ดค่ะ อันนี้ก็เป็นเครื่องปรุงของเรานะคะ เอาละค่ะ เริ่มเดือดแล้วนะคะ แล้วอันนี้ของเราก็จะเป็นใบมะขามนะคะ 15 ใบนะคะ แล้วก็ ยอด ใบมะยม 15 ใบค่ะ แล้วก็ยอดมะขาม 1 กำมือนะคะ เราจะใส่ลงไปนะคะ เพื่อให้น้ำของเรากลมกล่อมค่ะ กินแล้วดีนะคะ ในใบมะยมนี้ก็จะมีวิตามินซีนะคะ ใบมะขามก็มีวิตามินซีนะคะ ช่วยให้น้ำแกงของเรากลมกล่อมอร่อยมากเลยนะคะ บ้านเราปลูกเองนะคะ ใบมะยมนี่นะคะ เอามาทำกับข้าวแล้วก็เอามาต้มน้ำเป็นน้ำสมุนไพรนะคะ ดีค่ะ เริ่มเดือดแล้วนะคะ คุณผู้ชม แกงไม่ยากนะคะ แต่เราต้องไอ้นี่หน่อยค่ะ เขาเรียกว่าอะไรดีคะ เราต้อง สรรหาหน่อยนะคะ สรรหาสิ่งของที่จะมาทำให้ของเราอร่อยค่ะ ใบมะขามกับใบมะยมนี่นะ เวลาใส่ไปแล้วนะ จะทำให้น้ำของเราเนี่ยนะคะ กลมกล่อมค่ะ นี่เดือดแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะปรุงรสนะคะ เราจะใส่อะไรคะ ปลาทูลงไปนะคะ เพื่อให้น้ำของเราหวานนะคะ เดี๋ยวไว้แต่งหน้าสักนิดนะคะ เอาไว้แต่งหน้านิดนึง ละค่ะ น้ำแกงเราก็จะหวานนะคะ ถ้าปลาทูลงไปคลุกเคล้าค่ะ วันนี้มะรุมใหม่นะคะ เวลาซื้อต้องเป็นมะรุมใหม่นะคะ ถึงจะอร่อยค่ะ น้ำปลานะคะ แกงส้มนี่ต้องกินหยอดหน่อยนะคะ ถึงจะอร่อย น้ำปลา2ช้อนค่ะ น้ำอะไรคะ น้ำส้มมะขามสัก2ช้อนนะคะ ละค่ะ เพื่อความเปรี้ยวนะคะ แกงส้มมะรุมนี้นะคะ ต้องไอ้นี่ค่ะ กินหยอดถึงจะอร่อยนะคะ เอาน้ำตาลสัก2ช้อนนะคะ คุณผู้ชม เดี๋ยวไม่พอแล้วก็ รสไม่เข้มข้นก็ทำไมคะ เติมได้นะคะ เห็นไหมว่ามะรุมใหม่ๆเนี่ยแกงแล้วจะสวยค่ะ คุณผู้ชมดูนะคะ ดูลูกมะรุมของเรา จากนั้นเราก็จะใส่หัวหอมค่ะลงไปค่ะ พริกเราใส่เพื่อให้หอมนะคะ เพื่อให้น้ำแกงของเราหอม จากนั้นเราก็จะเคี่ยวไปอย่างเงี้ยนะคะ สัก10นาทีถึง15นาที หรือถ้าใครไม่ชอบเปื่อยนะคะ เดือดพุ่งเดียวก็กินได้ค่ะ อย่างนี้ก็สำเร็จแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ มะรุมแกงส้มมะรุมนะคะ สำเร็จแล้วนะคะ ชิมหน่อยนะคะ คุณผู้ชม อร่อยค่ะ น้ำปลาอีกสักนิดนะคะ น้ำปลาเป็น3ช้อนนะคะ แล้วก็ น้ำส้ม น้ำมะขามนี่นะคะ สัก3ช้อนค่ะ ถ้าไม่เปรี้ยวเราก็เติมได้นะคะ เพราะว่า ชิมตามใจชอบเลยนะคะ คุณผู้ชม เพราะว่ามะรุมนี่นะคะ เขาจะดูดน้ำนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะดูดน้ำไปก็ทำให้รสชาติของเราจืดนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เติมให้ได้ค่ะ เติมให้ได้ที่นะคะ ยังเติมได้อีกนะคะ เพราะฉะนั้นก็ใครชอบรสยังไงก็ปรุงอย่างนั้นค่ะ อันนี้คนทำชอบรสอะไรคะ คนทำชอบรสเปรี้ยวหวานเค็มค่ะ เปรี้ยวนำนะคะ เราตักเสิร์ฟได้แล้วนะคะ เนี่ย ถ้าใครไม่ชอบเปื่อยนะคะ ก็กินอย่างนี้ได้เลยค่ะ แต่ถ้าใครชอบเปื่อยนะคะ คุณผู้ชม ก็เคี่ยวไป 10 นาทีค่ะ นะคะ เดี๋ยวเราจะตักโชว์ก่อนนะคะ เคี่ยวไป 10 นาทีนะคะ เอาละค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ แกงส้มมะรุมกับปลาทูนึ่งนะคะ ของเราก็สำเร็จลงแล้วนะคะ คุณผู้ชม อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วย เอาปลาทูมาแต่งหน้านิดนึงค่ะ <laughs> เคี่ยวไว้ก่อนนะคะ 10 นาทีค่ะ เอาละค่ะ สวัสดีนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ คุณผู้ชม สวัสดีค่ะ อย่าลืมดูแลสุขภาพนะ กินอาหารเยอะๆหน่อยนะคะ วันนี้อาหารสุขภาพนะคะ สวัสดีนะคะ กดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามให้เราด้วยนะคะ เราชอบคนติดตามนะคะ ติดตามให้เราค่ะ แล้วเราจะมีรางวัลส่งไปให้นะคะ รอก่อนนะคะ ตอนนี้ก็อุบไปก่อนนะคะ ยังไม่บอกค่ะว่าเป็นอะไร สวัสดีค่ะ